รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
Amarin Tiwi.
และด้วยสภาพเศรษฐกิจที่ติดลบ บวกกับการที่บริษัทแม่จะต้องทำการปรับลดขนาดองค์กรให้เล็กลง บริษัทแม่มีความเสียใจอย่างยิ่ง ที่จะต้องแจ้งให้แก่พนักงานบริษัทไม่จัดฉากจำกัดทุกท่านทราบว่า บริษัทจะต้องปิดตัวลงในอีก 6 เดือนข้างหน้า โดยทางบริษัทแม่จะจ่ายชดเชยให้ตามกฎหมายทุกประการ และในการนี้ได้แต่งตั้งให้นางสาวนิวันดาศรัทธากุลมาเป็นผู้จัดการเฉพาะกิจ เพื่อดูแลการดำเนินงานที่ยังค้างเพื่อเตรียมการปิด จึงแจ้งมาเพื่อทราบ และขออภัยอย่างสุดซึ้ง
คือ6 เดือนคือมันไม่มีทางที่จะขยายเวลาเลื่อนออกไปอีกเหรอครับ
นั่นน่ะสิครับ
คงยากอะค่ะ ดิฉัน นิวันดาศรัทธากุล เรียกว่านิวเฉยๆก็ได้นะคะ นิวจะมาเป็นผู้จัดการเฉพาะกิจ ให้ในช่วงเวลาสุดท้ายนี้ค่ะ
สถากุลนามสกุลคุณนะ เอ๊ะนามสกุลพี่นพเลยใช่ไงผสม
ใช่ค่ะ นิวคือลูกสาวพ่อนบ ผู้ก่อตั้งบริษัทนี้
แล้วทำไมต้องปิดด้วยครับบริษัทนี้มันเป็นบริษัทที่พ่อคุณเนี่ยสร้างขึ้นมากับมือเลยนะครับ
ใช่
อ๋อ
ป้าจำได้แล้วค่ะ คุณคือลูกสาวของคุณนบที่พูดให้เราฟังอยู่บ่อยๆไงว่าเกลียดบริษัทเนี้ย
อ้าว
แล้วเวลาจะพามาบริษัททีไรนะ ก็ไม่ยอมมาโอ้
ใครจะมาเนียนเหมือนป้าเหรอฮะใบบุญพาลูกสาวมากินฟรีที่นี่ทุกวัน
ทำไม
โอ้กินฟรีที่ไหน ใบบัวก็ช่วยหยิบช่วยจับงานในบริษัทนี้ตั้งแต่เล็กๆนะตามา
ทุกคนคะ เอาเป็นว่านิวมาที่นี่เพื่อดำเนินการปิดตามคำสั่งของบริษัทแม่นะคะ ไม่ได้มีปัญหากับใคร แล้วนิวก็ขอให้ทุกคนใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขนะคะ
ช่วงเวลา
เรากำลังจะตายเหรอ
ที่เหลือ ได้ หรือมันจะต้องเปลี่ยนเป็นเสื้อวินซะแล้วอ่ะ
ว้า
ปิดบริษัท
บริษัทเรารับจ้างทำสื่อ ก็ต้องรับโจทย์จากผู้จ้างครับ ซึ่งเขาก็จะบอกวัตถุประสงค์ว่าเขาต้องการให้สื่อสารเรื่องอะไร เราก็มีหน้าที่มาคิดมาสร้างสรรค์สร้างงานสื่อให้เป็นไปตามความต้องการของเขา แต่ก็จะมีงานที่เราเนี่ยคิดเองแล้วก็ผลิตเอง มันก็จะแตกต่างกันออกไปครับ สวัสดีครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ บริษัทไม่จัดฉากจำกัดครับผม ครับ ฮะ อ๋อ ครับครับครับสักครู่นะครับ เฮ้ย มีคนโทรมาจ้างงานพวกเราแล้ว คือ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าต้องขออภัยนะคะ คือตอนนี้บริษัทของเรากำลังประสบปัญหาค่ะ ใช่ค่ะ ไม่สะดวกจริงๆค่ะต้องขออภัยอีกครั้งนะคะ ที่ต้องบอกว่าบริษัทของเราเนี่ยต้องหยุดกัน
บริษัทของเรายินดีรับงานครับคุณลูกค้า ครับ อ๋อ พอดีเขาเป็นเด็กฝึกงานนะครับ ก็เลยพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ขอโทษด้วยนะครับ ครับ โหโหเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปรับงานนี้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ผมชื่อป๋อนะครับ เป็นครีเอทีฟมือหนึ่งของบริษัทแห่งนี้ครับ ได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
โอ๊ยอันนี้ใบบัวขอแนะนำเองนะคะ นี่คือคุณป๋อครีเอทีฟใหม่ไฟแรงของบริษัทเราค่ะ ที่บริษัทแม่เพิ่งส่งมา
พอดีว่าผมเคยชนะรางวัลที่บริษัทแม่เคยจัดประกวดครีเอทีฟรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็หนึ่งในรางวัลก็คือสัญญาที่จะได้ทำงานในบริษัทในเครือ ผมก็เลยเลือกที่นี่ครับ ฝากเนื้อฝากตัว ฝากหัวใจด้วยนะครับ
โอ้ยได้เลยค่ะ
นี่เป็นไปได้ไง บริษัทแม่สั่งฉันให้มาปิดที่นี่นะ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว บริษัทแม่คงส่งคุณมางั้นๆแหละมั้ง เพราะยังไงที่นี่ก็คงจะเจ๊งอยู่แล้ว ก็คงจะส่งให้คุณมาทำงานให้ครบๆตามสัญญา
เจ๊งเหรอครับ No ไม่มีทางครับผมเนี่ยถ้าได้มาอยู่บริษัทแห่งนี้แล้วบอกเลยว่าลบคำว่าเจ๊งไปได้เลยเพราะจะเหลือแต่คำว่าเจ๋งเท่านั้น
มันมั่นใจได้น่าหมั่นไส้มาก รับรองเลยทรงนี้เดินไม่พ้นปากซอยเลยโดนจิโก้
แต่หนูว่าเขาเท่ออกนะคะเนี่ยแล้วใจบางจะตายอ่ะ
แหมใจบางเก่งให้มันน้อยๆหน่อยนางใบบัวมานี่
ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคน ผมสัญญาไว้เลยว่าถ้าผมได้เข้ามาอยู่ที่นี่แล้วผมจะทำให้บริษัทไม่จัดฉากจำกัดกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งให้ได้
นี่ค่ะกินรองท้องกันก่อนนะคะเดี๋ยวไปถึงที่ถ่ายทำแล้วจะไปหาร้านข้าวแถวนั้นซื้อให้อีกทีค่ะ
ขอบคุณครับป้า ทุกคนครับภารกิจของเราเนี่ยก็คือตามติดชีวิตไฮโซพรพันธ์ซึ่งเขาเนี่ยจะพาเพื่อนไฮโซมาปลูกป่ากัน
แล้ว ทำไมเขาถึงให้เราต้องมารอตรงสนามหญ้าในบ้านเขาด้วย
ใช่ร้อนมากเนี่ยนะ
โอ้ยอย่าเพิ่งบ่นเลยพี่ม้าเราเนี่ยมาโชว์ความพร้อมกันซะหน่อยตรงนี้ <laughs> พอเข้ามาเห็นปั๊บเราจะได้ดูเป็นทีมงานมืออาชีพและเดี๋ยวเขาก็คงจะมีรถมารับเราไปที่ถ่ายทำงานนี้เนี่ยได้ทั้งเงินได้ทั้งช่วยธรรมชาติใครปฏิเสธก็แย่แล้ว
นั่นไงนั่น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 ไงพวกเราทีมงานถ่ายทำเขามารอพวกเราที่นี่แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคุณพรพันธ์ครับนี่คือทีมงานมืออาชีพของบริษัทเราครับ
โอ้ my god ยินดีที่ได้รู้จัก nice to meet all of you นะคะ ดีใจมากค่ะที่พวกคุณนะคะได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมกับดันนะคะ อุ้ย อุ้ย นั่นถุงพลาสติก โอ้ my god มันไม่ดีต่อโลกนะคะ
โอ้ใช่ครับคุณพรพันธ์ไม่ดีจริงๆครับ รับรองว่าจะไม่มีแบบนี้อีกแล้วแน่นอนครับ
ครับใช่ครับ
Good ค่ะ good คืออย่างนี้นะคะ ดันกับเพื่อนๆดันนะคะให้ความใส่ใจกับการอนุรักษ์เป็นอย่างมากนะคะไม่อย่างนั้นพวกเราจะไม่คิดทำโปรเจกต์ปลูกป่าขึ้นมาล่ะค่ะ
ครับ
โอ้ my god
ครับ
ถึงเวลาแล้วค่ะถึงเวลาแล้วค่ะไปกันค่ะ
ได้ครับ พร้อมนะทุกคน
พร้อมครับ
รถล่ะครับรถที่จะพาเราไปที่ปลูกป่าล่ะครับคุณพรพันธ์
รถ
ครับ
รถอะไร
ก็รถเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำในสถานที่ปลูกป่าไงครับ
เราจะปลูกป่าที่นี่เหรอฮะ
ฮะ ปลูกป่าที่นี่
ฮะ
คืออย่างนี้ค่ะขออธิบายนิดนึงนะคะคือพวกเราเนี่ยอยากจะอนุรักษ์ธรรมชาติกันมากๆค่ะแต่ว่าพวกเราไม่ค่อยมีเวลา ไปไหนไกลๆกันนะคะ
Yeah.
แล้วก็อีกอย่างคือมันร้อน
So hot.
คุณพี่ก็เลยคิดว่าปลูกป่าที่บ้านคุณพรพันธ์นี่แหละค่ะ
Yeah. เพราะฉะนั้นนะคะ พวกคุณนะคะต้องมีหน้าที่ในการเนรมิต สวนหญ้าหน้าบ้านดิฉันนะคะให้กลายเป็นสวนป่าเขียวขจี
โอ้โห
เดี๋ยวนี้เขาทำ CG ได้แล้วนี่ใช่ไหมฮะอ๋อ CG ได้ ป่าเอาแบบ
ทำ
ขึ้นมาสูงสูงสัก25 เมตร
ยังไง
นี่
ก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกครับที่จะมาจ้างเราทำสื่อเพื่อต้องการสร้างภาพสร้างทุกอย่างจนหาความจริงไม่ได้เลยอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องตามใจลูกค้าครับเพราะว่าเราเป็นมืออาชีพนะครับเราก็ต้องเนรมิตให้ได้เทคนิคการทำสื่อยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็โอ้โหก้าวหน้ามากนะครับทำได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกหรืออะไรก็ตาม ส่วนคนจ้างเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์อะไรเขาต้องการผลอะไรเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกครับ <laughs> มีหน้าที่อย่างเดียวคือต้องทำให้ได้มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายด้วย